สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมื้อนี้คุณยายประหยัดกับคุณยายมื้อนี้จะพามาหาเก็บผักเสี้ยนมื้อนี้ว่ามีผักเสี้ยนหลายมื้อนี้เห็นผักเสี้ยนอยู่
พ่อสองพ่อต้นนึงบอก
เห็นผักเสี้ยนอยู่ต้นนึงนี่พี่น้องผักเสี้ยนนี่คือผักเสี้ยนนี่ผักเสี้ยนเก็บผักเสี้ยนก่อน เก็บผักเสี้ยนเด้อพี่น้องนี่คือผักเสี้ยนเด้อ ผักเสี้ยนเอาไป คั้นส้มค่ะนี่ผักเสี้ยนของเมืองเยอรมันนะคะเด้อ มาเก็บผักเสี้ยนค่ะกับคุณยายมณีค่ะ เก็บหมดเลยค่ะ นี่ค่ะผักเสี้ยนของเมืองเยอรมันค่ะเอาไปเฮ็ดส้มผักเสี้ยนแซ่บแซ่บพี่น้อง นี่แต่ว่าปีนี้มันบ่หลายปีนี้ออกหน่อยๆมาเล่มมาเก็บเอาน้ำ ข้างทางเมื่อปีนี้บ่หลายค่ะ เอาไป นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ อยู่ข้างทางรถไฟนะพี่น้องค่ะอยู่ข้างทางรถไฟนี่ ผักเสียนเกิดอยู่ข้าง ทางรถไฟ นี่ค่ะมันเป็นอย่างสี่ค่ะ นี่คือผักเสี้ยนเมืองเยอรมนีค่ะ ทุกปีคุณยายมานี่สิไปหาเก็บมา ดองสู่กินปีนี้
ไม่มี
มันไม่เยอะได้แค่นี้ค่ะพี่น้องคะ
ขึ้นมันยังไม่ขึ้น
มันยังไม่ขึ้นอ่ะยายถือ
โอ้เนี่ยผักเสี้ยนเมืองนอก
รถไฟมาแล้วค่ะรีบออกก่อนค่ะ
<laughs>
<laughs> มาเก็บผักเสียนอยู่ข้าง ทางรถไฟค่ะยายอย่างมา ฟังนี่คือบ้านคนเด้อพี่น้องค่ะ ฮัลโหลไทยบ้านเฮาเนี่ยยาย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย
มาเก็บผักเสี้ยน
พากันมาเก็บผักเสี้ยนแต่มันไม่มีปีเนี้ยมัน
แต่ไม่ได้ผักเสี้ยน
ปีที่แล้วนะเต็มไปหมดปีนี้มันไม่มีเลย
รถไฟมาแล้วค่ะรถไฟมาแล้วค่ะ
จะเก็บได้กำนึง เดี๋ยวไปดองผสมกับดอกแต่ ดอกแดนเอาดอกกระเทียม
เออ นี่อีกบ่หาเบิ่งอีกยายแนมเบิ่ง พากันมาหาผักเสียนค่ะพี่น้องค่ะมาหาผักเสียนอยู่ข้างหนทาง ปีกายเกิดหลายหลายปีนี้บ่มีหลายปีนี้นี่น้อยๆได้น้อยๆ
อันนั้นก็ว่าแม่น
ไป บ่แม่น เก็บผักเสี้ยนไม่ได้ก็เลยเดินกลับบ้านแล้วค่ะนี่เดินกลับบ้านแล้ว บ้านหลังนี้คือดอกไม้งามถึงคุณยายพี่น้อง ดอกไม้งามงามบ้านหลังนี้
ไอ้นี่ไอ้โรงแรม
โอ้เป็นโรงแรมพี่น้องคะ โรงแรม
โรงแรมบ้าน
ดอกไม้สวยงามด้วย เพิ่นเก็บดอกไม้สวยงามเพิ่น ปลูกดอกไม้ไว้ให้พูนพูน อันนี้คือบรรยากาศของ เมืองฮานโนฟาวันนี้ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องไปหา
จังหวัดฮานโนฟาเป็นจังหวัดเล
จังหวัด็ฮานโนฟาเป็นจังหวัดเล็กๆบรรยากาศวันนี้ฝนตก
กๆ
ตอนนี้ฝนซาแล้วก็เลยพากันออกมาย่างหาเก็บ ผักเสี้ยนย่างมาตั้งพี่ยาย ย่างหาเก็บผักเสี้ยนแต่ว่าผักเสี้ยนที่เคยออกสู่ปีสู่ปีปีนี้มันบ่ออกจอยพี่น้องจ๋าเลยบ่ได้แอมจอย
ไอ้ชดาเดี๋ยวจะฆ่าให้มัน
ไอ้ชดามันโทรว่า <laughs> ยายมานี่เจ้าคือบ่มาเก็บผักเสียนผักเสียนหลายหลายออกมาแล้วบ่มีจอยชดาอยู่ไสชดา
ว่ามีจักดอก
<laughs> ชดาอยู่ไสตัวคุณยายมานี่กับคุณยายยัดออกมาแล้ว
ชดา
ผักเสียนกับบ่มีให้เก็บจอย สร้างเป็นแท้ อันนี้คือ บรรยากาศข้าง
สวนเด็กน้อย
สวนเด็ก
เด็กเล่น
เล่นนะคะพี่น้องคะปีที่แล้ว พากันมานั่งกินเบียร์อยู่นี่แหละพี่น้อง
โอน
พากันมานั่งกินเบียร์กับคุณยายมานี่กับ
ไอ้นั่นเข้าด้านหลัง
อัน
นะ
เขาในหลัง
เพราะว่า มันลืมกุญแจแล้วมั้ง
น่าจะแม่น
ว่ามันขโมยบ่เว้ย
จักแล้ว คือเขาด้านหลัง บ่แม่นขโมยบ่
มัน บางที่มันอาจจะลืมกุญแจสิแหละเป็นอย่างคือบ่ปิดหน้าต่างให้เอา
จักแล้ว
เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วติ มีผู้หนึ่งอันปีนเขาหน้าต่างไหมพี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง
หน้าต่าง
เฮ้บ้านหลังนั้นปีนเขาหน้าต่างไหมพี่น้อง จักแม่น
เจ้าของบ้านผู้ใด
เจ้าของบ้านหรือว่าขี้ขโมยยืนถ่าเบิ่งก่อนมันเป็นเจ้าของบ้านหรือเป็นขี้ขโมย เป็นยามให้เขาเจ้าจะข้าวก่อนพี่น้อง นั่นบ้านหลังนั้น
แต่มันมากันมันมาปิดหน้าต่างก็แสดงว่าเจ้าของบ้าน
นั่นหน้าต่างหลังนั้น ออกมาเก็บมัน ผักเสี้ยนแต่ไม่มีผักเสี้ยนเก็บ
เอาที่ถามแต่ธรรมดาเนี่ยมันจะว่าเปิดออกมันจะต่าง
มาพออันบ้านหลังหนึ่งมีคนปีนเขาหน้าต่างเปิดหน้าต่างไว้ ปีนเขาหน้าต่าง
นั่น
โอ้เจ้าของบ้านอะไรวะ
ของบ้านแล้วเขาเล่าสงสัยลืมกุญแจ
สงสัยลืมกุญแจ
เขาได้ก็ดีนี่หว่าเนาะ
บ้านหลังนี้ <laughs> อยู่ดีๆกับเขาทางหน้าต่าง คิดว่าขี่ขโมยมา